ค่ะช่างTRABikerค่ะ มื้อนี้มาเรื่องโคกหนองนายายก้อมตอน ผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ อันนี้บักเหมาบ้านบักเหมายากเด้อจ้ะ แบบที่พวงใหญ่ๆน่ะแม่จ้ะที่เขาปลูกกันที่ว่าบักเหมาผู้พันธุ์อย่างนั้นน่ะจ้ะ
บักเมาบ่ครับ มันเป็นจั่งใด
จ้ะ บักเหมาเนี่ยสิมีบักเหมาป่ากับบักเหมาใหญ่เนาะอันนี้บักเหมาใหญ่จ้ะลูกใหญ่ๆอันนี้ปลูกได้ประมาณ
อ๋อ
รอบนั่นปลูกน่าจะอยู่ประมาณเดือนสิงหาเนาะพี่
ครับ
ปลูกนะ ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกแต่ว่ายังไม่ได้ออกลูกจ้ะ
อืม
เขามาปลูกช่วงหน้าฝนฝนหึมแล้วที่นี่มันไม่ค่อยงามเพราะว่าช่วงนี้หน้าแล้งบัดงามจ้ะนะต้น
อืม บักเหมานะครับ
จ้าอันนี้ อันนี้ท้ายว่าหมากอีหยัง
บักแหม่มนี่ก็ซั่น มันคืออะไรครับอิหยัง
ว่าแม่นบักแมมจ้านั่นบักเหมา
จุ อืม
อันนี้บักแง้วจ้าบักแง้วบักแง้วที่เขาเอาไปดองกันไหมจ้ากินสดก็ได้จ้าอันนี้บักแง้วภาษาอีสานบักแง้ว
บักแงว บักแงว อืม บักแงวโอ้ย
จ้า
บัก บักเหงาแล้วก็บักแงว ครับ จัก
อันนี้บักชมพู่แล้วจ้าที่เห็นใบใหญ่ๆ
ชมพู่บ่ครับ
เมียน บักชมพู่จะจำไม่ได้ว่าบักชมพู่อีหยังวันนี้เนาะ
ชมพู่อะไรครับผมคือมัน มันเป็นดอกอิหยังครับเนี่ย
ว่าเมียนดอกได้จ้ะมันแตกยอดเพราะถ้าหนาแรงมามันเริ่มแตกยอดอันนี้บักชมพู่อีหยังเขาเอิ่นแม่นลูกใหญ่ๆคิดซื้อว่าออก
อ๋อ อืม ครับ เราก็บ่รู้คือกันนะครับ
ปลูกหลายอย่างโพด
ปลูกหลายก็จำบ่ได้เนาะครับ
ปลูกหลายก็จำไม่ได้อันนั้นบักอะโวคาโดแล้วจ้ะอันที่ว่ารอบที่แล้วที่เขามารีวิวกันนั่นแหม
อ๋ออะโวคาโด
จ้ะอันนี้มันเป็นอีกต้นหนึ่ง
ครับ อืม แต่ว่ามันหลายพันธุ์เนาะครับผม
จ้ะ จ้ะมันหลายพันจ้ะ อันสวนเขาปลูกทุกอย่างจ้ะปลูกไปปลูกทั่วทิพย์ทั่วแดนจ้ะอันนี้กับบักเงี้ยวคือกัน
ทั่วทีปทั่วแดน
จ้ะปลูกทั่วทิพย์ทั่วแดนไม่ได้ปลูกพร้อมกันนะจ้ะปลูกไอ้แบบว่าปลูกเรื่อยๆ
อืม
อันนี้บักละมุดจ้ะ อันนี้ หมากละมุดเพาะเม็ด
บักละมุด อ๋อ
เพาะเม็ดจ้ะมันสิยังไม่ได้ออกลูกดอกแต่ต้นมันสิแข็งแรง
อืม ต้นนี้ประมาณจักปีอ๋อ
กระสวยมาเลกระ จ้ะอันนี้ละมุดกระสวยมาเลจ้ะพี่
กระสวยมาเลใช่ไหมครับ
จ้ะแต่ว่ามันเป็นต้นเพาะเม็ดจ้ะต้นเนี้ย
ต้นหัวเม็ด
จ้ะ
อืม
อายุก็ ประมาณเดียวกันจ้ะปลูก
ปลูกเดือนสิงหา
ไล่ๆกัน จ้ะปลูกไล่ๆกัน
อ๋อ
ไปแล้วจ้ะอันนี้เพี้ยลง เพี้ยลงจ้ะเนี่ย
ตัวนี้อิหยังครับ ฝรั่ง
ฝรั่งทับทิมสยามลูกสีแดงแดงแดงทั้งข้างนอกแดงทั้งข้างในจ้ะออกแดงแดงม่วงม่วงซ้ำๆแต่นี่ไปแล้วเพี้ยลง
ทับทิมอ๋อทับทิม อ๋อ ครับ
เขาปลูกแบบอินทรีย์แม่จ้ะ เพี้ยก็เลยลงอันนี้บักเมาคือกันจ้ะ
บักเมา
งามงามจ้ะเบิ่งหยอดเป็นตะเสียบ
น้ำฝนไม่ฝน
อันนี้หมักมาอันนี้ส้มโอจ้ะส้มโอขาวที่ไอ้ที่เขาบอกว่าขาวท้องดีอย่างนั้นนะจ้ะต้องเพี้ยลงเก็บทิ้งกัน
ส้มโออิหยังเกาะครับ
ขาวท้องดีจ้ะ
ขาวทองดี
จ้ะ
อืม
เก็บทิ้งจ้ะ
ปลูกซุอย่างอีหลีเนาะสวนยายก้อมนี่
จ้ะ
อืม
บำรุงไปแน่นี่ไปแน่นี่ลงเขาก็บ่ใส่ใส่สารเคมีฉีดดอกจ้ะเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดของเขาเองดอกธรรมชาติเนาะ แต่ปลูกหลายๆอย่าง
ครับ
ร่วมกัน อันนี้ก็ส้มโอ อันนี้พันธุ์ ที่ เขาเอ่นไว้อย่างทับทิมสยามเนี่ยที่เห็นที่มันนั่นข้างในแดงๆเห็นไหมไอ้ต้นเมื่อกี้นี่ข้างในมันจะเป็นสีขาวแต่ว่าต้นนี้นะมันจะเป็นข้างในจะเป็นสีแดงๆเนื้อแดงๆเห็นไหม ที่เขากำลังฮิตกันที่ปอกสวยๆน่ะ
อ๋อ ตัวนี้ส้มโอแม่นบ่ครับ
จ้ะ
อืม
ส้มโอทับทิมสยาม
ส้มโอทับทิมสยามนะครับตัวนี้
จ้ะ แต่ว่าไอ้นั่น
ผม
ทับทิมจันทร์เนี่ยจ้ะอันนั้นปักชมพู่ทับทิมจันทร์
ทับทิมจันทร์
แม่นจ้ะว่าสิคล้ายๆกันไหมเนาะจำผิดจำถูกเนาะอันนี้ทับทิมจันทร์อันนี้
ตัวนี้ชมพูทับทิมจันทร์
จ้ะ
ครับ
พี่ลองเบิ่งดีๆ
จะเป็นแบบใดวะ
ถ้าหนาแรงมันแตกยอดรถเห็นบ่มันเริ่มแตกยอด ถึงสิแห้งแล้งขนาดใดก็แตกยอดเห็นบ่พี่ค่ะเต็มเลยจ้ะ
อืม ครับ
เนี่ย
อ๋อ ครับผม
อ่ะ อันนี้แมงก็ให้มันกินไปมันกินบ่ได้เบิดดอกกินเบิดก็สร้างมันแตกออกมาใหม่คือเก่า
ครับ
อ่ะ เริ่มเริ่มเริ่ม
ตัวนี้จักปีประมาณได้กินครับหรือว่าอีกปีสองปีเนาะ ถึงบ่
อีก ปีปีนี้ก็สิได้กินดอกจ้าเนี่ยเพราะว่าดินมันใหม่เนาะดินใหม่แล้วมันบ่มีธาตุอาหารต้นมันก็สิน้อยๆแต่ว่าอายุมันได้เดี๋ยวมันก็ออกลูกออกดอกเองจ้ะฮะ
อืม อืมครับผม โอเค
แต่ว่าตัวนี้ อันนี้บักมังคุด เสียบยอดสิตายแล้วว่าตายแล้วแต่ก็บ่ตายจักเที่ย เคยเคยเหี่ยวแห้งไปรอบนึงแล้วเด้อจ้ะเพราะแตหนาแรงมาหดน้ำมาปึ๊บฟื้นขึ้นชีพจ้ะอันนี้จะเป็นลูกไว้อันนี้นะปีสองปีก็ได้กินลูกเด้อเด้อเพิ่นว่านะเพราะว่ามันเป็นต้นเสียบยอดจ้ะ
อืม ครับ
มันจะบ่แม่นต้นพอเม็ด อันนี้บักเงาะโรงเรียนนะจ้ะว่าแม่นบักเงาะบ้านเฮา
เงาะโรงเรียน
แม่นจ้ะว่าแม่น <laughs> ว่าแม่นบักเงาะบ้านเฮาเด้บักเงาะโรงเรียน
<laughs> เอามาปลูกอิหยังอยู่สวนเพิ่นเนาะนี่
บักเงาะอันนี้คือกันจ้ะเบิ่ง มันมันร้อนแฮงเนาะบ้านเฮาเนาะ
อืม
หนูเอามาลองทดลองปลูกเบิ่งส่วนมากเขาจะปลูกทั้งจันทร์ทั้งหยังหนาวๆบ่ล่ะพี่ทั้งอันมีน้ำเบิ่งแถวนี้บ้านเฮาใครเบิ่งว่าสิได้กินเลยบ่แต่ว่ามันเกิดเริ่มมันติดแล้วล่ะถ้ามันแตกยอดนะ
ครับ อืม จ้ะโอเค ยังไงก็ขอบคุณคุณฝนมากนะครับที่ อ่ามาแนะนำ อันเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ที่ได้มีโอกาสมารีวิว อ่าสวนน้องนายยายก้อมนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม TRABiker อะไรก็ได้นะครับ และรับชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ